การเลือกใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตร หลักการเลือกใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตร วิเคราะห์ปัญหาศัตรูพืชให้ถูกต้อง เพื่อจะได้เลือกใช้สารกำจัดศัตรูพืชได้ถูกต้อง อ่านฉลากก่อนใช้ ใช้ให้ถูกเวลา ถูกอัตรา ป้องกันอันตรายโดยการใช้หน้ากาก ถุงมือ และเสื้อผ้าที่เหมาะสม ขณะฉีดพ่นต้องอยู่เหนือลม พ่นสารเฉพาะตอนเช้าหรือตอนเย็น งดใช้เมื่อใกล้ระยะเก็บเกี่ยว และใช้สารกำจัดศัตรูพืชเมื่อจำเป็นและเป็นทางเลือกสุดท้าย การป้องกันพิษจากวัตถุอันตรายทางการเกษตร อ่านฉลากให้เข้าใจก่อนใช้ และต้องปฏิบัติตามคำแนะนำในฉลาก ใช้วัตถุอันตรายด้วยความระมัดระวัง อย่าใช้มือผสม ให้ใช้ไม้กวนหรือคลุกให้เข้ากัน อย่าใช้ปากเปิดขวดวัตถุอันตราย หรือเป่าสิ่งที่อุดตันหัวฉีด การฉีดพ่นวัตถุอันตรายต้องแต่งตัวให้มิดชิด เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกละอองวัตถุอันตราย ขณะฉีดพ่นให้อยู่เหนือลมเสมอ และหยุดฉีดเมื่อลมแรง อย่าสูบบุหรี่หรือรับประทานอาหารขณะใช้วัตถุอันตราย ห้ามล้างภาชนะบรรจุ อุปกรณ์เครื่องพ่น ลงแม่น้ำ บ่อน้ำ ลำคลอง เมื่อเสร็จการใช้วัตถุอันตรายแล้ว ถอดเสื้อผ้าที่ใส่ออกซัก และอาบน้ำให้สะอาด หยุดฉีดพ่นวัตถุอันตราย ตามกำหนดก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตพืช ตามที่ระบุบนฉลาก ถ้ารู้สึกไม่สบายให้หยุดฉีดพ่นและรีบไปพบแพทย์ พร้อมภาชนะบรรจุและฉลากวัตถุอันตราย เก็บวัตถุอันตรายไว้ในภาชนะเดิมที่มีฉลากเท่านั้น ห้ามเปลี่ยนถ่ายไปภาชนะอื่น และภาชนะบรรจุ เมื่อใช้หมดแล้วให้ทำลายและฝังดิน ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่ไม่ถูกต้อง อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้โดยตรง จากพิษของสารเหล่านั้น อาจเกิดผลกระทบต่อพืชที่ปลูก ทำให้เสียหายได้ อาจสร้างปัญหาการระบาดของแมลงศัตรูพืชเพิ่มมากขึ้น อาจสร้างความต้านทานของแมลงศัตรูพืช ต่อสารกำจัดศัตรูพืช เกิดพิษตกค้างผลิตผลการเกษตร และเกิดปัญหาพิษตกค้างในสภาพแวดล้อม การปฏิบัติเมื่อเกิดอาการแพ้ในขณะใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืช หยุดการใช้ทันที พักผ่อนในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ควรงดสูบบุหรี่ ดื่มสุรา หรือดื่มนม เพราะอาจทำให้เกิดอาการรุนแรงยิ่งขึ้น ถ้ายังมีอาการแพ้อยู่ ควรเลิกทำงาน และอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า หากอาการแพ้ยังไม่หาย ควรรีบไปพบแพทย์ พร้อมนำภาชนะบรรจุ และฉลากสารป้องกันกำจัดศัตรูพืช ที่ใช้ไปด้วย ลักษณะของสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่ผิดกฎหมาย ไม่ได้รับการขึ้นทะเบียน ไม่มีเลขทะเบียนวัตถุอันตราย ผลิตภัณฑ์ที่ระบุบนฉลากว่าเป็นสารชนิดหนึ่ง แต่สิ่งที่บรรจุอยู่ในภาชนะเป็นสารอีกชนิดหนึ่ง มีสารสำคัญต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดบนฉลาก หรือที่ขึ้นทะเบียนไว้ และมีสารอื่นเจือปนเพื่อลดต้นทุน แอปพลิเคชัน ตรวจสอบทะเบียนปัจจัยการผลิตทางการเกษตร ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบความถูกต้องของสินค้าเกษตร ทั้งปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ เคมีเกษตร และพันธุ์พืช ด้วยเลขทะเบียนและปีพศ แอปพลิเคชันนี้จะช่วยเหลือเกษตรกร ไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบจากร้านค้า หลอกขายสินค้าที่ไม่ได้รับมาตรฐานหรือปลอม ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อผลิตผลเกษตร หรือต่อตัวเกษตรกรเอง วิธีการตรวจสอบทะเบียนปัจจัยการผลิตทางการเกษตร หนึ่ง โหลดแอปพลิเคชัน ดี โอ เอ Agri Factor ลงในโทรศัพท์มือถือ สอง เลือกว่าจะตรวจสอบทะเบียนผลิตภัณฑ์อะไร สาม ใส่เลขทะเบียนลงในช่องว่าง แล้วเลือกปีพศ แล้วคลิกค้นหา สี่ จะขึ้นรายละเอียดต่างๆของผลิตภัณฑ์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร ดังนี้ สำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตร กลุ่มควบคุมวัตถุอันตราย โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก กลุ่มควบคุมปุ๋ย โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า สาม หก ต่อ เจ็ด กลุ่มควบคุมพันธุ์พืช โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า สาม หก สาม ห้า กลุ่มสารวัตรเกษตร โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ สาม สี่ และสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตร เขตที่ หนึ่งถึงแปด